Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณลาซีฟซี คุณสกายเลดคุณชานานันท์คุณสาสินิพา คุณดาร์คโฮไลซอน คุณเลสเดนอีวิลสถานสายความชั่วร้าย คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสิทธิโชค และคุณแบ็คแคสไลเดอร์มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับผมกับกลางเดือนของเราครับซึ่งเป็นกลางเดือนที่ค่อนข้างว่างเปล่ามากอ่ะว่างเปล่าไง มาดูกันนะครับอ่ะ ในเกมนะครับ Vanguard Zero ของเรานะครับผมก็ดำเนินมาถึงกลางเดือนครับ คิดว่าน่าจะเป็นกลางเดือนสุดท้ายของภาค Link Joker กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเราน่าจะต้นเดือนเนี่ยหรือว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เล่น Legion กันอย่างเป็นทางการนะครับผมอ่ะก่อนอื่นครับ อันนี้ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันขอพูดนอกคอนเทนต์นิดนึงมีน้องๆถามว่าตอนนี้เกรดเลเวลมันสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเกรดเลเวลสูงสุดของเกมนี้คือเราก็ไม่ได้ตอบเป็นทางการก็ลืมแหละมีเกรดที่ 75 ครับ แล้วก็stamina ตันที่ 145 นะครับ โอเค อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ในซีซั่น ranking นี้นะครับผมเป็นซีซั่นที่ 30 เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ขออภัยนะครับนะก็จะมีนะครับของรางวัลประจำซีซั่นนะครับผมใน ranking รอบนี้นะครับ ที่3นะครับLegend 3จะเป็น Burn Out นะครับผมนะของคังเอโร่แล้วก็ Legend 5จะเป็น Dragonic Overlord ตัวร่าง Break Ride ของคังเอโร่เช่นกันคืออวยคังเอโร่เต็มที่ครับ แล้วก็สุดท้าย Legend 10 Legend 20 Legend 30 และ Legend 50 ก็จะเป็น Dragonic Overlord The Rebirth นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับเป็น art พิเศษนะครับ อย่างที่เห็นเนาะจะเป็น art พิเศษครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น art นี้นะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่เหมือนกับ art เก่านะครับ แต่เรื่องเทคเรื่องอะไรเหมือนกันหมดครับ แล้วก็ในส่วนของ ranking เองก็จะ reward เอานะครับ แข่งกันให้ติดระดับนะครับ ก็มากสุดก็อยู่ที่ระดับ 3,000 นะครับ ผมก็จะได้การ์ดฟอยล์1ใบกับไอตัวขั้นและนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ปั๊ม rank ส่วนเอาเองนะครับผม โอเค ทีนี้ ซีซั่นเนี้ย ranking เนี้ยนะครับ มันจะ ไม่มีในส่วนของclan event เพราะเอาจริงๆอ่ะ clan event มันหมดไปแล้วนะครับ clan event ทุกอันเนี่ยการ์ดที่ออกมาถือว่าเกลี้ยงแล้ว แล้วก็ รอบนี้จริงๆจะเป็นในเรื่องของ season event นะครับ ซึ่ง season event อ่ะเราไม่ได้เล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ แล้วก็ถือโอกาสอันนี้อธิบายสำหรับคนที่กลับมาเล่น เพราะตอนนี้เราเห็นน้องๆหลายๆคนนะกลับมาเล่นนะครับ season event เนี่ยมันไม่ใช่อะไรมาก ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องสู้บ่อยๆเลยหรืออะไรบ่อยๆเลย แต่ว่ามันเป็นการทอยเต๋าเดินครับ เป็นการ roll นะครับ ดิส roll แล้วก็เดินนะครับผมแล้วก็เดิน เดินปุ๊บจนทำให้ ได้ของครบนะครับ ตามที่ต้องการเดี๋ยวเรามาดูกันมาทีละส่วนก่อน จะมีอะไรมั่ง มันจะมี roll อยู่ 2 อย่าง มันจะมี roll ดิส roll ดิสนี่คือ ทอยแบบปกตินะครับ แล้วก็ Special Disc Special Disc นี่คือ fix หน้าเต๋านะครับ โดยเป้าหมายของเกมจริงๆ คือการรวบรวมนะครับ การรวบรวมของไอเนี่ยมันจะมีตัวการ์ดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ รวบรวมการ์ดเนี่ยให้ครบนะครับ โดยมันจะมีช่องที่หันหลังอยู่เนี่ยจะเป็นการ์ดที่สุ่มนะครับ แล้วก็ระดับ triple จะหันหน้าให้เรานะครับ เราต้องรวบรวมพวกนี้ให้ครบ พอครบเสร็จปุ๊บ มันก็จะปลดล็อก EP 1 ไปเรื่อยจนถึงสู้บอส พอเราสู้บอสเสร็จนะครับ มันก็จะรีให้อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย3รอบนะครับ โดยการเล่นทั้งหมดก็คือแค่ทอยเต๋าแล้วก็เดินนั่นแหละนะครับ รางวัลก็จะได้มาเป็น point นะครับผมจริงๆจะเห็นว่ามีตัวเลขอยู่ไอตัวกระต่ายที่มีเลขบวกเนี่ยนะครับ ก็จะได้มาเป็น point ครับ โดย point เนี่ยก็จะอย่างที่เห็นเลยก็คือจะมาปลดล็อกนะครับ ในส่วนของ skin ไฟตุ๊กตาแต่งบ้านนะครับ หรือว่าไอ skin ตรงหน้าเกมที่เอาเข้ามาไว้มันไว้คุยกับเราส่วน sleeve ของแต่งบ้านนะครับ แล้วก็พวกเหรียญพวกซอง อันเนี้ยคือไว้ปลดของพวกนี้อย่างเดียวเลยนะครับ โดยรอบนี้จะเป็นของเทศกาลนะครับผม Easter Memorial นะครับ Easter ในความทรงจำ 2021 นะครับผมอ่ะและทีนี้อันนี้ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูจริงๆ มันสามารถ auto disc ได้ เราก็จะทอยเต๋าอย่างเงี้ยแหละ เดินอ่ะ อันนี้ move นะครับ move forward 2 ก็เดินไปข้างหน้า 2 ช่อง มันก็จะเดินไปนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะก็จะได้มาเลขมันก็จะทำให้การ์ดหายเนาะแล้วก็เลขจะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเล่นอย่างเงี้ยเดินไปเรื่อยๆนะครับ มีเทคนิคในการเล่นเล็กน้อยครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเทคนิคแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านอีเวนต์พวกนี้วิธีเล่นก็คือให้เราทอยครับ สมมุติว่าเราทอยแล้วมันไปใกล้กับในส่วนของไอตัวการ์ดที่เป็น triple rare เนี่ย คือ triple rare มันเหยียบยากมากนะครับแล้วมันเหยียบยากในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ การที่จะเหยียบ triple rare เนี่ย ถ้าดูจากใน map นี้ได้ก็คือจะมีตรง move to forward ก็คือเดินหน้า 2 ช่องนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่เหยียบหรือเราแค่ใกล้หรือเรามาตกอยู่ช่องเนี้ย สมมติเราตกอยู่ช่องเนี้ย เราก็ใช้ Special Disc ครับ กดไปนะครับ Special Disc เนี่ยมันจะให้รีวันละ 1 ครั้ง ทุก 1 ทุ่มมันจะรีให้ กดไป 1 ครั้งนะครับ ให้เลือกเอาว่าเอาหน้าเต๋าเท่าไหร่ หน้าเต๋า 1 2 3 กดปุ๊บมันก็จะเหยียบช่องนั้นให้เลย อันนี้เป็นเทคนิคอีกอันนึงนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือทุกๆบ่าย 2 ของทุกวันนะครับ จะมีในบ้านเนี่ยนะครับ model room นะครับ จะเป็นในบ้านที่มันนำเสนอมาให้ model room เนี่ยจะมีในส่วนของลูกเต๋าให้วันละ 3 ลูกนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปรับกันนะ ถ้ามันจะมีเครื่องหมายตกใจแหละนะครับ เข้ามาจริงๆนี่เรารับไปแล้วนะครับ เข้ามาปุ๊บมันจะกดรับได้เลยนะครับ อันนี้อย่าลืมกันนะว่าทุกประมาณบ่าย 2 ของเวลาบ้านเราอ่ะ มันจะให้มาทุกๆ 3 ลูกนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ครับอีเวนต์ครั้งนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็อย่างเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ ใครขี้เกียจกด auto ไปก็ได้นะครับผมนะอ่ะก็ทอยลูกเต๋าครับ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราไปเหยียบอันนี้ก็จะลบบวก1ไป การ์ดก็จะหายไปทีละใบครับ ก็จะหายไปเรื่อยๆครับนะอ่ะปึ๊บเราเหลือทอยเดินอีก 5 ครั้ง 2 ครั้ง 1 2นี่หายอีก 1 ครับ มันจะหายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ3 1 2 3อันนี้ก็จะบวก2หายไปอีก2ใบนะครับจริงๆจะมีก่อนสุดท้ายครับอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับตรงนี้ถ้าเราเหยียบตรงนี้เราต้องสู้กับมันนะ1รอบก่อนที่จะแบบ auto fight ได้ถ้าเราสู้กับมันเสร็จปุ๊บ มันจะทำว่าเวลาเราเข้าเส้นชัยเนี่ยมันจะ confirm การหมุนกาชา1รอบหมุนกาชาได้อะไรนะครับหมุนกาชาจะมีแบบว่าคูณนะครับคูณไอ้ point ที่เราได้จากไอ้ตัวพวกเนี้ยนะครับจะมีคูณ3กับคูณ5ถ้าคูณ3 60คูณ3ได้เหยียบทีนึงก็ได้180ถ้าคูณ5ก็ได้ทีเดียวเลยเหยียบทีนึงได้300 point เลยก็เอาไว้ point เนี่ยเอาไว้แลกของนะครับนะอ่ะกดต่อไปครับอันนี้เดี๋ยวให้ดู4อย่างเงี้ย1 2อ่ะปึ๊บเราจบ1รอบนะครับมันก็จะให้60นะครับ3อ่ะอันนี้ได้3ครับ4ละ ได้3ใบ อย่างที่เราบอกครับถ้าสมมติมันอย่างเงี้ยเรามี Special Disc อยู่นะครับเราตัดเสียงไปเลยครับกดที่ Special Disc นะครับอันนี้ได้ปลดล็อก episode มาเลยได้เพชรมา Special Disc ปุ๊บ กดที่1ครับนะเพื่อให้มันเหยียบช่องพอดีจริงๆถ้าเราอยู่ในจุดเริ่มต้นให้กดที่3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้เราก็เดินต่อครับ2ช่อง1 2ปึ๊บก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ได้นี้ นะครับ อันนี้แบบ1เราใช้หมดไปแล้วเราลองเสี่ยงทอยดูก่อนนะครับได้2 1ก็ทีนี้1เรากดไปแล้วก็ช่างมันครับอาจจะไปกดวันหลังก็ได้นะครับแล้วเราก็ดูครับอะไรที่มันทำให้เราได้เหยียบการ์ดเร็วๆอย่างเงี้ยสมมติว่า2ไป2ครับไปเหยียบการ์ดอันหลังก่อนก็ได้ครับเก็บมาทีละ3ใบหลักๆคือเก็บการ์ดให้เร็วที่สุดแหละนะครับเก็บจำนวนพวกการ์ดเร็วที่สุด point อ่ะไม่ต้องเก็บพอเราเล่นจนครบ3รอบแล้วอ่ะไอตัวการ์ดพวกนี้มันจะกลายเป็น point หมดเลยเราค่อยมาเดินทีหลังเอาฟรีๆก็ได้ครับมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอ่ะทีนี้เหลือ3เราก็ disc ไปเลยก็ได้ครับเผื่อเราลืมนะครับถ้าเราลูกธรรมดาเรา ไอ disc จนหมดไปแล้วนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์นะครับรอบนี้ใครที่ไม่เคยเล่นก็ลอง ศึกษาตรงนี้ดูได้ครับก็มี trick อะไรให้ต่างๆแล้วประมาณนี้ผมทำคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากทางช่องของเรานะผมมีให้ดูทุกวันแน่นอนนะครับนะก็ยังไงช่วงนี้อาจจะแบบการ์ดจริงอาจจะ drop ลงนิดนึงนะเพราะว่า1เลยยังไม่ออกแล้วก็2เลยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในแบบว่านะครับโรคระบาดอยู่เนาะนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับนะชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆช่องเราฝาก ร้านเราด้วยนะครับผม TRAP Shop นะครับตอนนี้สั่งกันได้นะครับผม VCP RVC BT 02นะครับยังสั่งกันได้นะครับนะแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยนะครับ VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ